จับเข้าก็ได้นะเบาหาง
ดีว่า
ปูดมากก็ปูด
ลงแทนเรือด้วยเมโทนี่หอบหมูนี่กับท่านนี่ อีนี้แล้ว
ไล่มาเลยครับวาววาวจุฬาถามถามราคาว่าท่านไหนอยู่เลยครับ
เออ
เออเอาจุฬานี่บ่
วาวจุฬาดิ เอาแน่นอน
ตัวนี้แปดร้อยปวดเนี่ยบ่เราเบิ่งหลายแล้ว
มันเยอะโอ้ยเขาเรามักแบบใดเนาะมักแบบด้านหรือมักแบบแบบนั้นเนาะ
อ่าลูกค้าเอาไปแล้วครับผม ลูกค้ามารับถึงบ้านครับผม มารับเองนี่ก็ราคาเป็นกันเองครับผมเพิ่นมารับถึงที่ครับผมบ่าวอีกุดเม็ดแปดสิบ
บ่มีเลยเนาะ
อ่าเพิ่นนำมาเบิ่งวาวครับพี่น้อง อันนี้มาตรการเลยบ่ครับนี่
มาตรการบ่
โอ้สุดยอดครับผม เพิ่นมาเบิ่งวาว
ตัวนี้เฮ็ดแล้ว
บังวีนี่แซมได้นี่แซมสองปีซ้อนเลยนะครับนี่
มือว่านนี่ บ่ได้เทศ
นี่เอาเอาแจ่มไปนั่ง
ว่าอีหางตัวนี้
นี่หางบ่นี่
ว่าหางเออว่าหางเสียมหางก่อย
ใส่ใส่โอ้แซมอีหางบ่นี่
เออพยายามมันลงคนละเคียนไว้
โอ
มัน้ว่ามันใส่เดียวกันนั่นนะ
ใส่ปลาแซมอีกุดอยู่นอกบ่
เด็ดเห็นกุด
โอ้เราล่าแซมมาสองสมัยได้ปลา
ตัวนี้
มือมือที่นี่แค่
อู้นี่จุฬาปลา
เราน่ะชวนกันไถนาจะมันทักว่าได้ทักว่ามันจะได้เสียงมาอยู่
แบบงาม ครบเบิดครับผม
เอาออกแนวอยู่ไหนนี่
ก็เธอไม่ได้เจอกันอาทิตย์หนึ่ง ก็เธอห้วยสุ่มตัวเนี่ยเซียนเซียนบัง
โอ้สุดยอดสุดยอด อยู่ข้างนอกก็เต็มอีกเลยนี่
โอ้มีลายเส้นน้ำอีกเฮ้ย
มีมีแต่ไม่ได้อยู่ครับนี่
เอาไม่ไม่ลั่น
บ่ธรรมดาเด้อ
นี่จักอันบ่ดีที่คนมันมันเศษของมาใส่อะต้นตัวนี้นี่นี่นี่หนึ่งบ่ แม่นั่นนี่ โค้งแต่ดูดูเป็นดูใหม่ มันบ่มี
อ่า
จำกัดแท้ ฮะเอาเลยโว้ยจะเหลือบ่ตะกี้ไม่ไปเอาเลยเนาะเว้ยนี่ มาก็เลยเอาเลยไปเอาน้ำเพิ่นได้บ่ได้บ่เกี่ยง
โอ้พิพิธภัณฑ์วาวบังวีพี่น้อง
แต่พูละสองสามดวง
บังวีมีลายเส้นแซมนี่วาวดวงนี้ได้แซม
ไอ้คนละสองสามดวง
แซมล่าสุด
เออเสียบอีหาง
แซมอีหางล่าสุด
ว่านี่เสียบอีกุด
แซมอีกุด
อืออยู่ในโมโห
โอ้แซมอีกุดอยู่ใน
เออ
โอ้มันแซ่บ
เออโอ้สุดยอด
สุดยอดอุ้ยห้องบัง
สวยเนาะจุฬา
อุ้ยดูดิ
จุฬาก็สวยโอ้
อ่านี่นี่เนาะตัวนี้เนาะ
บ่ได้ออกมาหาปลาอาทิตย์หนึ่งคือโผดแต่ปลา
อืม
เขาทาเว้ย
จุฬา
มาสามหมื่น
ใส่หยังเนี่ยปลานี่เม็ดแปดเบิดบ่
ฮะอ่ามิดแปดมิดเจ็ด
อ่า ตัวนี้มีลายไหมบาง
เม็ดแปดเม็ดเจ็ดเม็ดห้า
เอาออกมาเพิ่นเบิ่งด้วยนี่
นี่บ่มิด
ตอนนี้ลูกค้ามาตั้งแต่ตะการเลยพี่น้องโอ้มาไกลครับผม
มันมิด เจ็ดเจ็ดมิดเจ็ดประมาณนี้ล่ะ
แสดงว่าเพิ่นนี่มักเว้าแบบแหลมๆจักหน่อยเนาะ
มัน ยืดบ่ค่อยได้
ปีกแหลมเราหมัก
อันนั้นตะนู่นน่ะครูมันได้แต่คนมาตีกันไว้
เออแม่ถูกต้องถูกต้อง
โอ้คือพร้อมพร้อมส่งให้เลยนะ
ไปบ่ได้เลยทะลุไปทะลุมันเลย
โอ้ต้องเฮ็ดธนูคู่กับดวงเลย
เลิกทะลุไปทะลุมันได้ว่า
อันนี้เมตรเจ็ดบ่ครับ
ประมาณนี้แหละ
เมตรเจ็ดสิบ
ก็รับไปบุญ
เพิ่นให้ธนู
เอามาวัน
ทุกดวงครับผม
เราบ่จื้อเด้อพ่อใหญ่
รับยังซื้อมาหันกะ
บ่จื้อมันได้บ่
อืมลายอัน
โอ้มีลายเซ็น
เอา
ทับตะนูพงมัน
โอ้ยมีแล้วสร้างแง่ลายเนี่ย
อะไรมันหักเนาะ
มันจะเริ่มต้นตรงไหนล่ะนี่
กว่ามันสิหักมันหนีมือควายเว้ย
แต่ละมิดแซม
แลนมาตบหัวเลยควายหัวโต ก็ว่า
แซมมา
ว่ามันห่าอยู่พอดีเลยเว้ยมุนออกหยอก
มันแต่รับเมียนกับ
ร้อยหกสิบร้อยเจ็ดสิบร้อยเจ็ดสิบ
โอ้สุดยอดครับผมเดี๋ยวพาเบิ่งทางนอกอยู่นอกก็ไล่ครับผม
สู้ชีวิต
ตอนนี้ป้าเราเฮ็ดออเดอร์ไปทาส่งลูกค้า
อันนี้ก็ซ้ำกันบ่
ว่าร้อยแปดสิบ
เออประมาณว่ายังไงกูจะน้อย
มีธนูให้ครบทุกดวงครับผม คู่กันไปเลยว่าวไอ้กุด
เป็นไรครับ
ตัวนี้ว่าวจุฬา
เอาบ่
เออมันมา
งามงามป้า
ไล่ใส่แล้วก็เลยบ่จือส่งซื้อตลับเมีย
ว่าวจุฬาก็สุดยอดได้ป้าเราเฮ็ดขึ้นได้ครับ
ราคาเลยครับ มันจะดูราคา
ใช่ได้ใช่ได้บ่มีปัญหาว่าบ่มีหางเด้
อันนี้
นักนักโอเค นี่กูตัวนี้ตัวนี้ปีใด
ขั้นอายนะ
นั่นหนักนัก
มันก็ต้องนัก
นั่นจาก
ตอนนี้ลูกค้านำมาตรการเลยครับผมเมา
พอดีเลยของมัน
สำคัญใหญ่
เออนั่นนั่นแหละ
ไปสั่งน้ำหนักใส่กัน
เออ
สุดยอดว่าวจุฬาครับนี่โอ้เต็มเลย
สองร้อย
ปกติมันอยู่ประมาณนี้หัวคือรู้
นั่นหน่อยมัน สองร้อย
ไม่ล้านทั้งลำเทศเบิด
ลองเรียบร้อย
แหลมงาม
บอกเพิ่นสิขีดไว้อยู่หมองมัด
<laughs>
หน่อยพ่อมาแล้วกันเนี่ย
มาจุฬานำบ่
เลือกเอาเอาไปไหมแอบไปคืนเบิดนี่
แต่ว่าอันนี้เพิ่นแบบเพิ่นท่านเด็เพิ่นเอาตัวลูกออกเพิ่นสิไปแดงไว้
ตอนนี้ตัวนี้ว่าได้คืนว่าได้ลองนี่
โอ้ตัวนี้บ่ได้เทศบ่ป้า
ลองนี่
โอ้
เออสองดวงนี่ว่าวตะคูนนี่ว่าวมูนนี่ ว่าวมูน
โอ้ แน่นอนแน่นอนครับบัง
ว่าวไฟ
พิพิธภัณฑ์เลยของเพิ่น
แล้วบอกแซ่บนี่ว่าวไฟ
เปลือกเปลือกก็มีแข็งอีก
ก็เขามีแข่งอีก
เข้าอะไรนะวาง ปูดมาก
ลงเทือเทือด้วยเมโทนี่หัวหมูนี่กับบ้านนี่อีนี่แหละ
ได้ไหมครับวาววาวจุฬาถามถามราคาว่าท่านไหนอยู่เลยครับ
เออเอาจุฬานี่บอก
เอาแน่นอน
ตัวนี้แปดร้อยมันเจ็ดร้อย
ตัวนี้วาวพุทธก็ได้วาวหางก็ได้ ได้ก็สองอย่าง
นี่ไป
เขาก็ถือ
เรียกว่ามันล่างนี่เลย
โอ้สุดยอดอลังการ
จะสาว
โกดังบังวี
มันมันบ่แม่นไม้ล้านที่ใหญ่
โอ้การล้านการล้านเบิด
เลือกไล่ตาไล่ไปแล้วไม่จะเกี่ยวตัวไหนหรอวะ
โอ้ยสุดยอด
มักแบบได้เนาะเลือก
ผมเป็นคนตลกนะหยอกหยอก
ไอ้เบิ่งหลายหลาย
เออ
เลือกบ่ได้
เราลวดเนี่ยเราเบิ่งหลายเรา
เรามักแบบได้เนาะมักไม่ได้มักแบบได้กันมือนั่นเนาะ
เลือกบ่ได้ก็อุดหนุนทุกคน
เอามาเบิ่งดูถึงแจ้งดู
เอาจะได้อยู่บ่
โอ้ลูกค้านำมาเลย
ไปที่หลัง
นี่ละนี่สองอันนี่ตัดสินใจ
เขาเขาสิจุฬากันเลย
แมนแมนส่วนมาก
นี่ว่าวไม้ล้านครับผม อ่าลูกค้าเอาไปแล้วครับผม ลูกค้ามารับถึงบ้านครับผม มารับเองนี่ก็ราคาเป็นกันเองครับผม เพราะว่าช่วงนี้ก็ขนส่งก็ราคาแพงคักว่าซั่น อ่าห้องบังพี่น้อง เพิ่นมารับถึงทีครับผมเบาอีกุดเม็ดแปดสิบ
พอดีเลยเนาะ
อ่า
หึ
ลูกค้าเพิ่นมาไกลเติบตะการประมาณเจ็ดสิบโลเนาะครับเนาะ
โอ้เสือกคนก็มี จะได้ว่าเสือกผูกว่าวที่สินี่เนาะ <laughs> พอดีเลยเนาะ
เจ็ดสิบโลพี่น้อง
กลับเด้อเนาะ
เป๋งเรา